EFM on TV Weekend.
นางงามเต้าบึ้ม สลัดผ้าโชว์ของ แฟนฉันรักหลอกหลอกอย่าบอกใคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ มาแล้ววันนี้วันอาทิตย์แล้วครับ กลับมาอยู่กันเหมือนเดิม เวลาเดิมแบบนี้ทาง Green Channel กับ EFM on TV
Weekend แน่นอนอยู่กับเราสองคนบุ๊กกดและซันเดย์ไม่ไปไหนนะคะเสาร์อาทิตย์2
Weekend
ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งเจอกับเราที่นี่แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วฮะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ข้างนอกสามารถติดตามได้ยังไงบ้าง
ง่ายๆนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมานะคะ แล้วเข้าไปที่ App Store เลยนะคะ แล้วโหลดเลยค่ะคำว่า GMM Channel แล้วเข้าไปที่ Green Channel นะคะ เท่านั้นอยู่ที่ไหนก็สามารถติดตามเราได้แล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ที่ facebook.com/efmontv รวมถึง follow กันได้ที่ @efm นะ
ถูกต้องค่ะวันนี้วันที่แบบนี้เราจะรวบรวมสกู๊ปซันเดย์จ๋ามีสกู๊ปเยอะแยะมากมายไม่อยากจะให้เครียดกันเลยเพราะวันเสาร์เนี่ย
ใช่
อัปเดตข่าวแน่นข่าวหนังกันไปแล้วนะคะเรามาดูดีกว่าในข่าวแรกเอาใจสาวกเกาหลีกันหน่อยดีกว่าแดนกิมจิ
เอาใจพิธีกร
ฮ่า
<laughs>
นอนไม่หลับในช่วงนี้
เด้
คำสั่งมิตา
อาร์ซอ
หันจิ้มมานะ
เนะ อ่ะช่วงนี้นะครับเป็นการรวบรวมคู่รักซุปตาแดนกิมจิ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง เอ๊ะจะมีคู่ของเราหรือเปล่านะ
ใช่ มีทั้งแต่งงานแล้วกำลังคบกันอยู่ด้วย
ไปดูเลยค่ะ
แหม คุณผู้ชมคะเพิ่งจะผ่านเดือนแห่งความรักไปไม่นาน ขอบอกว่าอิจฉาเหล่าคนที่มีคู่ซะเหลือเกิน โดยเฉพาะคู่รักซุปตาดารานักแสดงทั้งหลายที่ขยันโชว์หวานออกสื่อ ให้บรรดาผู้ที่ติดตามเกาะกระแสของพวกเขาและเธอนั้น ต้องอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวๆ และวันนี้เราก็เลยขอแอบแวบไปดูคู่รักซุปตาจากแดนกิมจิกันบ้าง คู่ไหนจะดี คู่ไหนจะเด็ดไปติดตามกันเลย เดินทางไปที่ซุปตารุ่นใหญ่ที่ความรักสุกงอมจนจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เริ่มต้นกันที่คู่รักที่หลายๆ คนยกให้กับความอึดและความรักที่เหนียวแน่นของทั้งคู่กับความรักระหว่างจีซองและอีโบยอง จากเรื่อง Save the Last Dance for Me ที่ถึงแม้จะร่วมงานกันฐานะพระเอกกับนางรอง แต่ในชีวิตจริงนั้นสาวอีโบยองก็เป็นหนึ่งในใจของจีซองไม่เคยเปลี่ยน มาต่อกันในปี 2005 กับยองจองฮุนและฮันกาอิน ที่แอบไปสบตา spark รักกันในกองถ่ายซีรีส์ Yellow Handkerchief ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นผลงานเรื่องที่ 2 ของฝ่ายหญิง และหลังจากที่มีข่าวว่าทั้งคู่เริ่มคบหาดูใจกัน ก็มีหลายคนต่างจับตามองความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงขั้นเคยมีข่าวออกมาในระยะหลังๆว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเริ่มสั่นคลอน แต่ยองจองฮุนและฮันกาอินก็สามารถสยบข่าวลือด้วยภาพสุดสวีทในฮ่องกงจนในที่สุดก็เข้าพิธีแต่งงานด้วยกันนั่นเอง อีกหนึ่งคู่ที่ขอบอกว่างานแต่งเรียกว่างานช้างของปีที่ผ่านมาอย่างลีบยองฮอนและลีมินจองที่เนรมิตงานไปกว่า 3 ล้านบาททั้งคู่พบรักกันครั้งแรกปี 2006 จากการแนะนำของเพื่อน ซึ่งหลังจากที่ออกเดทกันไปสักพักพวกเขาก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ลงเนื่องจากตารางงานที่ยุ่งมากทั้งคู่จนถึงเมื่อต้นปีที่แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจกลับมาคบกันอีกครั้งก่อนตัดสินใจแต่งงานกัน การแต่งงานฟ้าแลบก็กลายเป็น Talk of the Town กับความรักของควานซังวูพระเอกหนุ่มเกาหลีชื่อดังจากฝากรักไว้ที่ปลายฟ้าและอดีตรองนางงามเกาหลีปี 2000 ซอนแทยองถึงแม้ว่าฝ่ายชายจะเป็นคนขี้อายมากแต่เขาก็รวบรวมความกล้าและเอ่ยปากขอคบกับดาราสาวแบบเงียบๆและเมื่อถูกจับได้ว่าทั้งคู่กำลังศึกษาดูใจกันควานซังวูก็เลยตอกย้ำความรักที่แสนจะ in love โดยการประกาศแต่งงานในวันถัดมาทันทีและถึงแม้บรรดาแฟนคลับจะไม่ชอบฝ่ายหญิงเพราะชอบมีข่าวฉาวอยู่บ่อยครั้งแต่งานนี้ก็ไม่เป็นอุปสรรคความรักของซังวูแต่อย่างใดแถมออกโรงปกป้องหวานใจอย่างเต็มที่อีกด้วย และปิดท้ายกับคู่รักอันดับหนึ่งจากฟากแดนกิมจิที่หลายคนออกปากเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าอิจฉาที่สุดนั่นก็คือคู่รักของจางดองกันและโกโซยองพระเอกตลอดกาลและ sexy star ของเกาหลีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแบรดพิตต์และแองเจลิน่าโจลีแดนกิมจิทั้งคู่คอยทนุถนอมปลูกต้นรักกันตั้งแต่ในวันร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง Love Win Love Song ตั้งแต่ปี 1999 ซึ่งตอนแรกคู่นี้เขาก็ไม่ได้เปิดเผยนะจ๊ะจนมีข่าวว่าโกโซยองท้องก่อนแต่งแต่ข่าวคราวครั้งนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้กับทั้งคู่แต่อย่างใดเพราะสองคนนี้เขาจูงมือเข้าประตูวิวาห์ได้อย่างอลังการก็กลายเป็นที่ฮือฮาเป็น Talk of the Town ไปทั่วเกาหลีใต้เลยทีเดียว และดูเหมือนว่าตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีนี้วงการบันเทิงแดนกิมจิจะเต็มไปด้วยดอกรักที่บานสะพรั่งจากการที่เซเลบต่างๆได้ออกมาประกาศถึงการคบหาดูใจกันซึ่งนั่นก็นับว่าต่อจากนี้ไปการคบหากันระหว่างคนบันเทิงด้วยกันดูจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังอีกต่อไปแล้วแต่จะมีคู่ไหนที่มีการออกมาประกาศผ่านสื่อล่าสุดบ้างมาดูกันเลย เริ่มกันด้วยความรักของนางฟ้าเกาหลีอย่างคิมแตฮีและซุปตาตัวพ่อชองจีฮุนหรือที่รู้จักกันแบบสั้นๆว่าเรนทั้งคู่ออกมายอมรับถึงการคบหาดูใจกันเมื่อช่วงต้นปีของปีที่ผ่านมาว่าเริ่มคบหาดูใจกันมาตั้งแต่ช่วงที่เรนนั้นอยู่ในกรมทหารนั่นเอง คู่รักร่วมสังกัดอย่างวอนบินและอีนายองคู่นี้หลายคนเขาว่ากันว่าไม่เห็นจะแปลกอะไรเพราะก็อยู่ภายใต้สังกัดเดียวกันแถมก็มีข่าวออกมาเป็นระลอกระลอกจนล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ทั้งคู่เปิดตัวแบบจะๆต่อหน้าสื่อก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดไปตามๆกัน มาต่อกันที่คู่ที่ 3 กับวัยรักใสๆอย่างคิมบอมและมุนกึนยอง ขอบอกว่าเป็นคู่ที่ใครๆต้องอิจฉาต้องจิกหมอนต้องฟินไปตามๆกัน หลังจากที่ทั้งคู่เกิด spark กันกลางกองซีรีส์ย้อนยุคเรื่องดัง จองยี The Goddess of Fire ซึ่งตั้งแต่เริ่มมีข่าวกุ๊กกิ๊กของทั้งคู่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาบรรดาแฟนคลับก็ต่างยินดีไปกับคู่นี้ด้วย มากันที่ฟากนักร้องอย่าง1ใน 9 ของสาวขาสวยเกิร์ลแบนด์ชื่อดังอย่าง Girl Generation ที่เป็นไอดอลความสวยระดับโลกอย่างยุนอาที่จู่ๆเรื่องความรักระหว่างเธอและนักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างอีซึงกิก็กลายเป็นความรักรับปีม้าหลังจากมีข่าวออกมาว่าเมื่อวันที่ 1 มกราในทำนองที่ว่าทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมากกว่า 4 เดือนแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหนุ่มอีซึงกิเวลาออกไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนๆก็จะบอกว่าสาวในสเปคของตัวเองคือยุนอาและการแอบชอบมากกว่า 4 ปีของเขา นอกจากฝันนี้จะเป็นความจริงแล้ว ก็ยังถือว่าได้รับความยินดีแบบสุดๆ เพราะแฟนๆ ต่างออกปากเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะสมแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆและหลังจากที่สมาชิกเพื่อนร่วมวงอย่างยุนอาออกมาประกาศตัวยอมรับว่ามีหวานใจไม่นาน ซูจองอีกหนึ่งสมาชิกจาก Girl Generation ก็มีข่าวว่าแอบไปออกเดทกับดาราหนุ่มจองคยองโฮที่เคยมีผลงานมาแล้วมากมาย อาทิซีรีส์เรื่องจามองยอดหญิงผู้พิทักษ์แผ่นดินและ Smile You ซึ่งก่อนปลายปีที่แล้วทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ว่าต่างฝ่ายเป็นเพียงเพื่อนที่สนิทกันแบบพี่น้องเท่านั้น ก็เลยสนิทกันเป็นพิเศษ แต่ดูเหมือนว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นจะไม่ยอมเงียบหายไปง่ายๆ เมื่อทาง Sports Seoul ได้เปิดเผยว่าไอดอลสาวกับนักแสดงรุ่นพี่ได้ออกเดทกันมาเป็นเวลา 1 ปีแล้ว โดยเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนก่อนที่ฝ่ายชายกำลังจะสิ้นสุดหน้าที่การรับใช้ชาตินั่นเอง และล่าสุดโซอีฮยอนและคิมฮยอนจุงที่มาปะกันในซีรีส์เรื่อง Sunshine Girl ก็ทำเอาทั้งคู่เกิดปิ๊งขึ้นมากันจริง หลังจากที่คิมฮยอนจุงหลงไหลนักแสดงรุ่นพี่เป็นอย่างมาก แถมเวลาอยู่ในกองทั้งคู่ก็สนิทกันเร็วมาก เพราะต่างคนก็สนใจอะไรคล้ายๆกัน แม้แบบนี้ก็เรียกว่าลงตัวสิจ๊ะ เอาเป็นว่ารักใครเชียร์ใครก็คอยส่งแรงใจก็แล้วกันนะ คู่ไหนที่เขารักกันอยู่ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้รักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนคู่รักรุ่นเล็กที่กำลังคบหาดูใจกัน ก็ต้องขอให้รักกันนานๆนานๆรักกันให้ใครๆหลายๆคนอิจฉาแล้วมาจับตาดูกันว่าจะมีคู่รักคู่ไหนที่จูงมือเข้าพิธีวิวากันในอนาคตอีก แบบนี้คงต้องติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
น่ารักว่าอิจฉาคู่ซูยองกับยุนอาจังเลยอ่ะ
โอ้ ใช่ อันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวแล้วก็ล่าสุดเลยก็คือสาวเจสสิก้าก็เปิดตัวเช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าหลายๆคู่ที่เขาแบบมีข่าวกันมานานก็อย่างคู่ของคุณเรนกับคุณคิมแตฮีหรือว่าจะเป็นรักที่เกิดในกองละครอย่างคู่ของคุณคิมบอม
ใช่แล้วค่ะ อืม อ่า อืม อืม อ่านะคะอะล่ะแหม ดูคู่รักที่อยู่เกาหลีด้วยกันไปแล้วอีกหน่อยอาจจะมีคู่รักแบบเกาหลีไทยก็ได้ค่ะจะรู้
ใช่ เพราะว่าคู่รักเรากำลังจะมา
ไอ้ ซูยอนจะมาที่29 แล้ว
คิมซูยอนอะ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าเอ๊ะเขาจะแบบชอบภาษาไทยชอบหนุ่มไทยไหม
เผื่อตั้งโต๊ะแถลงข่าวดีอย่างนี้
อ่ะไปดูข่าวที่2กันดีกว่าสกู๊ปนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะเป็นเหล่านางงามที่เคยได้รับตำแหน่งนะคะอยู่ๆก็เป็นทำมา
ครับ ทำไม
สลัดพงสลัดผ้าโชว์ของดีกันเต็มไปหมดเลย
เรียกได้ว่าเวลาออกงานเนี่ยคนไม่มองหน้า
มองเต้าเพราะเต้าบึ้มมาก
บึ้มมากจริงๆอ่ะไปดูว่ามันบึ้มแค่ไหนนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวงามจากเวทีการประกวดนางงาม ก็เป็นที่รู้กันดีว่าสาวเวทีการประกวดต้องสวยแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นพันเนื้อนมไข่อวบอึมส่วนสัตว์ทรมานใจชาย และเมื่อไหร่ที่เหล่าสาวสวยแดนสยามเจ้าของมงกุฎนางงามที่พร้อมใจกันพาเหรดสลัดผ้าโชว์หุ่นเชฟบะและดูมดูมแม่ให้มา งัดของดีของเด็ดออกมากระชากเรตติ้งกันแบบเต็มที่เพื่อขึ้นปกนิตยสารจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความแซ่บเวอร์ชวนซี้ดไปทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งวันนี้ทีมข่าว EFM ON TV ก็ได้ถือโอกาสรวบรวม action สวยๆของเหล่าสาวงามบ้านเรามาให้ได้ชมกันแบบจัดเต็มอีกครั้ง แต่คนไหนจะเด็ดดวงมากกว่ากันนั้น ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะ มากันที่นางงามคนแรกจากเวที Miss Thailand Universe 2547 ประเดิมความฮือฮาครั้งแรกกับการถ่ายนิตยสารวอลลุ่ม หลังจากนั้นเมื่อปีที่ผ่านมา เอมมี่ยังตอกย้ำความเซ็กซี่ ด้วยการสลัดผ้าลงปกนิตยสาร Image ซึ่งครั้งนี้นอกจากจะพาบรรดาโมเดลหนุ่มฝรั่งล่ำบึกมาร่วมเฟรมแล้ว สาวเอมมี่ยังลงทุนแก้ผ้าที่เรียกได้ว่าไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นการ retouch เท่านั้น แต่ก็ทำเอาบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ซี้ดซ้าดกันไปตามๆกัน จนล่าสุดกับแมกกาซีนเซ็กซี่หัวนอกอย่าง Playboy ที่เพิ่งเปิดตัวในไทยไปไม่นานเท่าไหร่ ก็คว้าตัวสาวเอมมี่มาลงปกได้อย่างรวดเร็ว และก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังอับแปะอาเฮียต่างคนลุกกราว จนทำให้หน้าร้อนนี้ยิ่งร้อนขึ้นไปอีกแว่วมาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่สาวเอมมี่จะถ่ายแนวนี้อีกด้วยล่ะค่ะ ต่อมายังคงเป็นนางงามจากเวทีเดียวกัน ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล Miss Thailand Universe ปี 2553 เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และมีความมั่นใจเกินร้อย เรียกได้ว่าเธอเป็นนางงามสายพันธุ์ใหม่ที่พร้อมฉีกกฎทุกเวทีกันเลยทีเดียว ด้วยหน้าตาที่สวย รูปร่างได้สัดส่วน และบวกกับความกล้าของเธอ จึงทำให้นิตยสารชื่อดังอย่างดิฉัน ชักชวนไปอวดหุ่นแสน perfect โพสท่าในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วครั้งแรกไปแล้วเมื่อซัมเมอร์ปี 2554 จนหลายคนเรียกร้องอยากให้เธอสลัดผ้าอีกครั้ง มากันที่นางงามสาวแสนหวานแก้มกวินตราโพธิจักรมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2551 เห็นเนียมเนียมไออายแต่เธอคนนี้สลัดผ้าถ่ายเซ็กซี่มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ประเดิมด้วยการอวดบิกินี่ตัวจิ๋วริมทะเล กับนิตยสารรัช ต่อมาที่ชุดชั้นในตัวจิ๋วรัดแน่นเนินอก โชว์สัดส่วนที่ทั้งอวบ แล้วก็อูมของร่างกาย ที่ไร้ส่วนเกินให้ขัดตา ในนิตยสาร FHM จนทำให้แก้มได้ถ่ายนิตยสารแม็กซิมอีกเล่มตามมาติดๆเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่หนังสือปลุกใจเสือป่ากันเลยทีเดียว
ปิดท้ายกันด้วยนางงามจอมขโมยซีน บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี นางสาวไทยประจำปี 2543 ร้อนฉ่าแค่ไหนดูกันได้เต็มตาจากนิตยสารคลาว ฉบับรับปีใหม่ที่ผ่านมา ที่ถือเป็นการสลัดผ้าฉลองโสดรับปีใหม่ ซึ่งกิตติศัพท์ของสาวบุ๋มนั้นเป็นคนสดใสแล้วก็ซาบซ่า ครั้งตอนที่ไปถ่ายงานเกิดอวอร์ดก็โชว์ร่องอกโชว์แก้มก้นจนโดนวิพากษ์วิจารณ์แต่บุ๋มบอกไม่แคร์ถ้าหุ่นไม่เป๊ะจริงๆ คงไม่ใส่ ถึงจะเป็นสาวรุ่นใหญ่แต่ก็สุดมั่น บุ๋มไม่ปล่อยให้หุ่นดีหมดอายุไปเปล่าๆ เธอขยันโชว์โน่นนิดนี่หน่อย ตามงานต่างๆ จนได้ฉายานางงามจอมขโมยซีนมาครอบครอง ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเหล่านางงามสุดแซ่บที่สลัดผ้าถ่ายเซ็กซี่เท่านั้น จริงๆ แล้วก็ยังมีนางงามอีกหลายคนที่เคยสลัดผ้าไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นกวางฟ้ารุ่งยุติธรรม ฟ้าชัยสอนสาครจันทร์หรือแม้กระทั่งนางงามลุคเรียบร้อยอย่างชามไอวรินโอสถานนท์และหมิงชาลิสาบุญครองทรัพย์ก็เคยเปลื้องผ้าถ่ายแบบแนวนี้มาแล้วทั้งสิ้น หรือนี่จะเป็นเทรนด์นางงามยุคใหม่ที่ต้องใจกล้าเปรี้ยวซ่าซี้ดซ้าดกันแน่จ้า
โอ้โห เอาตรงดูคุณบุ๋มปนัดดาคนเดียวก็รู้แล้วว่าบึ้มขนาดไหน
บึ้มจริงๆนะฮะ
ไม่ใช่บึ้มบน บึ้มล่างด้วยอ่ะ
บึ้มล่างโอ้โหบึบบับเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอ่ะแหม่ก็พูดไปว่ามีของดีก็ต้องโชว์
ใช่นะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะผ่านไป2สกู๊ปเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้ายังมีสกู๊ปดีๆรออยู่กับ EFM on TV Weekend
EFM on TV Weekend. EFM on TV Weekend.
กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อกับเราสองคนบุ๊กโกะและซันเดย์กับ
อ่ะ
EFM on TV Weekend
Weekend เบรกนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของสกู๊ปครับข้ามไปหน่อยดีกว่าข้ามไปฝั่งฮอลลีวูดครับวันนี้เราก็รวบรวมเหล่าบรรดาสุภาพบุรุษชายหนุ่มสุดหล่อที่เขาเรียกว่าแต่งตัวเนี้ยบแล้วก็แต่งตัวดี
ใช่นะครับ ไปดูฮอลลีวูดทั้งทีก็ไปดูดีกว่านะคะว่าหนุ่มๆสุภาพบุรุษนี่นะคะเขาแต่งตัวดีแต่ปีนี้ไปดูดีกว่าว่าปีที่แล้วปี 2013 จะมีใครบ้าง
อ่ะไปดูครับ
ไปดูค่ะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไม่ใช่เรื่องที่ใช้ได้กับผู้หญิงเท่านั้น แม้แต่ท่านสุภาพบุรุษก็ใช้ได้ดีเสมอ เราจึงไม่ได้ใส่ใจเฉพาะหนุ่มสุดฮอตเซ็กซี่หน้าตาดี คราวนี้เลยหยิบเอาเหล่าบรรดาสุภาพบุรุษแต่งตัวดีมีสไตล์ประจำปี 2013 จาก d m a r เว็บไซต์ไลฟ์สไตล์แบบผู้ชายมาฝากกัน แถมโพลนี้ไม่ได้โฟกัสไปเฉพาะแวดวงดารานักแสดง แต่ยังมีทั้งนายแบบสไตลิสต์ศิลปิน หรือบล็อกเกอร์เข้ามาร่วมด้วย ถึงหน้าตาไม่พาดัง แต่รับรองว่าความชัดเจนในสไตล์การแต่งตัวกินขาดแน่นอน ถ้าอย่างนั้นลองไปดูกันหน่อยสิว่าคุณผู้ชายทั้ง 6 ท่านนี้จะมีใครกันบ้าง เอ็ดดี้ เรดเมน มาเริ่มต้นกันที่หนุ่มนักร้องนักแสดงและนายแบบจากอังกฤษ เอ็ดดี้ เรดเมน สะสมความโด่งดังมาจากการเล่นละครเวที ซีรีส์ หนัง และเป็นทั้งนักร้องและนายแบบในเวลาต่อมา ถ่ายโฆษณากับเบอร์เบอรี่ แถมยังได้รับการจัดอันดับดาราแต่งตัวดีประจำปีจากนิตยสาร Vanity Fair ด้วย แม้ว่าตัวเขาจะบอกว่าที่จริงเขาเองไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแฟชั่นเท่าไหร่ก็เถอะ เดวิด แกนดี้ นายแบบชาวอังกฤษที่ฮอตที่สุดในวงการ perfect ทั้งรูปร่าง หน้าตา และการแต่งตัว ถึงขนาดเขียนคอลัมน์ไลฟ์สไตล์หนุ่มๆ ให้กับ The Daily Telegraph และยังได้ติดอันดับหนุ่มเซ็กซี่ประจำปี 2013 จากการโหวตของผู้อ่านนิตยสารกรามัวด้วย อดัม กาลาเกอร์ จากแฟชั่นบล็อกเกอร์หนุ่มที่แต่งตัวได้หล่อเหลาจัดจ้านที่สุดในศักราชนี้ มีเซนส์ด้านการแต่งตัวดี แถมยังหน้าตาดีอีกต่างหาก จึงไม่ต้องแปลกใจถ้าจะได้พบเห็นเขาอยู่ตามสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น Twitter Lookbook Tumblr Facebook Pinterest ไม่เจ๋งจริงไม่ดังในวงกว้างได้ขนาดนี้แน่นอน เดวิด เบคแฮม อดีตนักบอลหล่อลากดินอย่างเดวิด เบคแฮม ก็ติดโผมาด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่เสียแรงที่มีภรรยาเป็นเซเลบที่สนใจเรื่องแฟชั่นและเสื้อผ้า เบคแฮมแต่งตัวได้ดี ไม่มีที่ติเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่สมัยยังเป็นนักบอล จนถึงปัจจุบันที่เป็นคุณพ่อลูกสี่เข้าไปแล้ว ก็ยังแซ่บเวอร์สถานทรวงทำให้หัวใจเก้งกวางแถวนี้ละลายแล้วละลายอีกละลายจนลืมเลยจ้า ทอม ฮิดเดิลสตัน หนุ่มหล่อร้ายนายโลกิจากทอร์เมื่อไม่ได้แต่งตัวอย่างบทบาทในหนัง ก็นับว่าเป็นผู้ชายที่หล่อเนียบจัดอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว ความพิถีพิถันในการแต่งตัวเห็นได้จากแจ็คเก็ตหนัง หรือชุดสูท3ชิ้นที่สั่งตัดโดยเฉพาะจาก Giorgio Armani และยังคงเป็นโชคดีที่ในปี 2014 จะมีงานพรมแดงอีกมากมายที่จองคิวให้ฮิดเดิลไปโชว์ตัว เพราะฉะนั้นจะได้เห็นความหล่อเนียบของทอมอีกจนหนำใจเลยล่ะ แพทริก แกรนท์ตบท้ายด้วยพ่อหนุ่มแห่งวงการแฟชั่นดีไซเนอร์จากร้านเสื้อเก่าแก่ Norton and Sons ของอังกฤษ แพทริกเขาเป็น Creative Director เมื่อปี 2005 และดึงชื่อเสียงของร้านกลับมาได้สำเร็จ ทั้งยังได้ตัดเสื้อให้กับคนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Alexander McQueen Christian Louboutin Mumford and Son และ ดยุคแห่งเอดินบะระ ผลงานเด่นขนาดนี้รับประกันได้เลยว่า director ของที่นี่ต้องแต่งตัวดีมีสไตล์กันแน่นอน นี่แค่หนุ่มๆแต่งตัวดีและจัดจ้านในปี 2013 นะคะ เชื่อแน่ว่าในปี 2014 จะต้องมีหนุ่มที่เป็นแฟชั่นนิสต้าเกิดใหม่อีกมากมายแน่นอน อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง บางคนหน้าตาไม่หล่อเหลา แต่พอได้แต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว ขอบอกว่าแซ่บเวอร์ที่สุดใน 3 โลก และเชื่อแน่ว่าสกู๊ปตัวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนุ่มๆหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะได้ไปเจอจรัสเลอค่าเหมือนกับแฟชั่นนิสต้าสุดหล่อกลุ่มนี้ไงล่ะคะคุณผู้ชม
โอ้โห
นี่
หลายๆคนนะ
มากมายหลากหลายคนนะฮะแต่สังเกตว่าดาราฮอลลีวูดเนี่ยเขาจะเลือกแต่งแบบเป็นตาม
อืม
character ของตัวเอง
ใช
แล้วก็มั่นใจในที่ตัวเองเป็นแล้วก็
่
present ออกมา
ถูกต้องนะคะก็มี
อืม
character ของตัวเองที่ชัดเจนอย่างเดวิดเบคแฮมเนี่ยก็ชัดเจนเลยนะคะก็เป็นผู้นำด้านแฟชั่นของฝ่ายชายไปเลยค่ะ
อืมใช่ อืมนะครับ
อ่ะมาดูสกู๊ปปิดท้ายของเราวันนี้ดีกว่าแน่นอนทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีใครโด่งดังเท่าคุณบอมธนิน
ใช่
วันนี้เราก็จะมีสกู๊ปที่เกี่ยวกับคุณบอมธนินแล้วก็สาวๆตั้งแต่เข้าวงการมาเลย
เออ รวบรวมมาเลยเนี่ยฮะกับสกู๊ปที่ชื่อว่าแฟนฉันรักหลอกๆอย่าบอกใคร
อืม ของคุณบอมธนินไปดูเลยค่ะ
บอมธนินเข้าสู่การเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดช่อง 3 โดยบทบาทแรกที่เขาได้รับคือบทตำรวจในละครเรื่องลิขิตเสน่หา ซึ่งแม้จะออกมาแค่ไม่กี่ฉาก แต่ก็เป็นที่กล่าวถึงเป็นอย่างมาก และผลงานต่อมาก็รับเชิญเล่นบทคุณหมอ ในละครเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ ที่ทันทีที่หนุ่มบอมธนินปรากฏตัวขึ้นบนหน้าจอโทรทัศน์ในบทของคุณหมอหล่อมาดเนียบ สาวน้อยสาวใหญ่ก็พากันถามเหมือนกันว่า หมอคนนี้เขาเป็นใครกัน จากนั้นหนุ่มบอมก็มีผลงานให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และผลงานที่ถือเป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของหนุ่มบอมก็คือ การรับบทพระเอกในละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายรัชชานนท์กับ character คุณชายจอมดื้อและเจ้าชู้ได้อย่างลงตัว สร้างฐานแฟนคลับได้อย่างรวดเร็ว ถือได้ว่าเป็นพระเอกที่สตาร์ทความฮอตมาอย่างเงียบๆแต่ก็แอบแรงแซงทุกโค้ง จนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกป้ายแดงของช่อง 3 อย่างรวดเร็ว กระแสจากเรื่องนี้เอง ส่งผลให้เขามีผลงานอย่างต่อเนื่อง ผู้ใหญ่ช่อง 3 ไฟเขียวบทพระเอกแบบเต็มตัวในละครเรื่องคิวบิกที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้ บอมธนินกำลังก้าวเดินได้อย่างสวยงามบนเส้นทางบันเทิง ดวงงานกำลังพุ่ง มีแฟนคลับที่ชื่นชอบผลงานและความหล่อแบบไทยๆของเขา แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของบอมธนินช็อกไปตามๆกัน เมื่อแฟนเก็บของบอมอย่างโฟกัสจิรกุล เกิดอาการอดรนทนไม่ไหว ออกมาอัดคลิประบายความอัดอั้นตันใจถึงบอมอย่างหมดเปลือก ข้อความที่สาวโฟกัสระบายความในใจนั้น เป็นการตัดพ้อถึงเรื่องของความรักต่อหนึ่งในพระเอกซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพคนหนึ่งที่เธอคบหาดูใจกันอยู่ ซึ่งเธอก็น้อยใจที่ต้องแอบคบหากันแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่สามารถบอกกล่าวความจริงกับใครได้ เพราะฝ่ายชายขอร้องไม่ให้พูดทำให้เธอรู้สึกว่าการกระทำของฝ่ายชายเป็นการไม่ให้เกียรติกัน แถมฝ่ายชายเองก็ยังแอบคบสาวคนอื่นซ้อนกับเธออีกด้วย
เขาเคยบอกแล้วว่า เออเนี่ยจะแบบ บอกนักข่าวหรือบอกสื่อได้ตั้งแต่ตอนประมาณหลังจุฑาเทพจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เขามาพูดอีกเขาก็จะบอกว่าก็รอหนังละครเรื่องนี้เขาจบก่อนสิแล้วค่อยบอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทนไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยให้เกียรติเราเลยอะไรเงี้ย
และจุดพีคของเธอก็คือ เรื่องที่ฝ่ายชายบอกกับคนอื่นว่าได้เลิกรากับเธอไปตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าแม่ของเธอได้ขอร้องให้ฝ่ายชายอย่าเลิกกับเธอ แล้วยังให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการมีความรักสำหรับเขาคือตัวถ่วงในชีวิต
ไม่ค่อยอยากจะแบบว่าใช้คำว่าแฟนหรือคบกับใคร ก็เต็มที่ก็จะแบบ แค่คุยกันมองว่า มัน
ยังไม่ใช่ตอนนี้
ถ่วงชีวิตบอมฮะ
ต่อมาเมื่อคลิปที่สาวโฟกัสระบายความในใจที่อัดอั้นได้ถูกเผยแพร่ หลายคนตีความว่าพระเอกซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพคนนั้น คือบอมธนิน ที่สาวโฟกัสเคยตกเป็นข่าวว่าเคยกิ๊กกันนั่นเอง
แล้วตอนนี้ยังคบกันอยู่ไหมคะความสัมพันธ์กับโฟกัสตอนนี้
ณตอนนี้แหละครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความยังไม่ชัดเจน มันเป็นเรื่องของ สองคนซึ่งตอนนี้ผมเองก็ ไม่น่าจะตอบอะไรได้ครับ
ถ้าย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่หมกเม็ดของบอมกับโฟกัสที่กลายมาเป็นข่าวคราวจนเช้าโชว์ในวันนี้ ได้เริ่มต้นจากแก๊งเด็กแฟนฉันยกพลมาออกรายการวูดดี้เกิดมาคุย ในฐานะที่ครบรอบ 10 ปีของภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน และมีการเซอร์ไพรส์ทีเด็ดด้วยว่าโฟกัสกำลังคบหาดูใจกับนักแสดงหนุ่มอักษรย่อบอใบไม้ นักแสดงหนุ่มดาวรุ่งจากช่อง 3
อยู่ช่อง 3ค่ะ
อักษรย่อคือไม่ขอชื่อจริง
บอใบไม้ค่ะ
จากนั้นสื่อต่างๆ จึงติดต่อสอบถามประเด็นนี้กับสาวโฟกัส ซึ่งโฟกัสก็ออกมายอมรับว่า ตอนนี้กำลังคุยอยู่กับพระเอกดาวรุ่งจริง แต่เธอก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใคร พอได้ยินสัมภาษณ์แบบนี้แล้ว ก็ยิ่งทำให้หลายคน อยากรู้ว่าหนุ่มปริศนาคนนั้นเป็นใครกันแน่ ก็ได้มีการสืบแล้วก็มีการโยงกันไปกันมา จนปรากฏชื่อของหนุ่มบอมธนินมนูนศิลป์พระเอกดาวรุ่งช่อง 3 ในขณะนั้นถึงแม้ทั้งคู่จะไม่มีการโพสต์รูปคู่หวานผ่าน IG แต่การตั้งชื่อนั้นมันแอบคล้ายกัน โดยสาวโฟกัสนั้นใช้ชื่อว่าโฟกัสเบบี้ฮิปโป ส่วนหนุ่มบอมธนินใช้ชื่อว่าบอมเบบี้ฮิปโป ซึ่งหลายคนก็ confirm ได้เลยว่าหนุ่มที่สาวโฟกัสคุยอยู่นั้นคือหนุ่มบอมอย่างแน่นอนจนนักข่าวได้มีโอกาสตามไปสัมภาษณ์หนุ่มบอม ก็ได้คำตอบว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น ฝ่ายชายออกมาปฏิเสธแบบนี้ หลายคนก็เลยมองว่าอย่างนี้สาวโฟกัสเข้าข่ายหน้าแตกหรือเปล่า
เพื่อนพี่น้องครับผมรู้จักกับน้องคนหนึ่งแล้วก็น้องคนนี้ก็มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะเราก็รู้จักกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆมีโอกาสจีบน้องบ้างไหมณตอนนี้ปัจจุบันนะ แค่เรื่องงานอย่างเดียวเนี่ย ผมแทบอ้วกแล้วผมขอเน้นเรื่องงานก่อนเพราะว่างานเนี่ยแบกชีวิตผมมากกว่าอะไรทั้งสิ้นครับ
หลังจากนั้นโฟกัสก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่า ระหว่างเธอกับหนุ่มบอมเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น ซึ่งโฟกัสก็ยืนยันตามที่ฝ่ายชายบอกก็คือพี่น้อง โดยแหล่งข่าวเมาส์ถึงสาเหตุที่หนุ่มบอมออกมาปฏิเสธนั้น เป็นเพราะว่าทางผู้ใหญ่สั่งห้ามทั้งคู่ไว้นั่นเอง แต่สาวโฟกัสก็ออกมาปฏิเสธถึงกระแสข่าวนี้ทันที และยืนยันว่าไม่ได้มีการสั่งห้ามแต่อย่างใดจากผู้ใหญ่ แถมยังบอกอีกว่าหนุ่มบอมตอนนี้คบหากันแบบพี่น้องเท่านั้น จนเรื่องราวดูเหมือนจะเงียบหายไปสักระยะ จนล่าสุดหนุ่มบอมธนินได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวเกี่ยวกับความรักอีกครั้ง เพราะก็มีคนเห็นว่าหนุ่มบอมนั้นควงสาวแนนวิจิตราฉายสุวรรณไปดูหนังรอบดึกกัน2 ต่อ 2 หลายคนมองว่าสาวแนนนี่แหละคือหวานใจตัวจริงของหนุ่มบอม ซึ่งหนุ่มบอมก็ออกมาชี้แจงว่าสาวแนนไม่ใช่หวานใจของเขา และตอนนี้สถานะโสดและไม่อยากโฟกัสเรื่องความรัก เพราะไม่อยากให้เรื่องความรักเป็นตัวถ่วงในชีวิตตน หลังจากที่หนุ่มบอมสัมภาษณ์สื่อในครั้งนี้เองก็ทำให้มี feedback กลับมาทันทีเพราะอดีตคนเคยเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันก่อนหน้านี้อย่างสาวโฟกัสจิรกุลออกมาทำคลิประบายความรู้สึกถึงบอมจนเป็นข่าวครึกโครมอย่างมากในขณะนี้ ในวันเดียวกันที่มีข่าวออกมาว่าหนุ่มบอมธนินได้เดินทางไปบันทึกเทปรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์จึงทำให้ผู้สื่อข่าวจากทุกสำนักต่างมุ่งหน้าไปหาหนุ่มบอมทันทีและหนุ่มบอมก็ออกมายอมรับว่าตนคือบุคคลที่สาวโฟกัสพูดถึงและยอมรับว่าคบกันจริง
สำหรับเราก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้คบกับโฟกัสใช่ไหมครับ
เคยคบครับ
อ๋อ
หลังจากหนุ่มบอมออกมาสัมภาษณ์ยอมรับผิดทำให้กระแสที่พูดถึงในเรื่องนี้มีทั้งแง่บวกและลบออกมาอย่างมากมายบางกระแสก็บอกว่าทำผิดแล้วยอมรับผิดก็ควรให้อภัย แต่อีกมุมหนึ่งกลับโจมตีหนุ่มบอมอย่างหนักโดยมีการคอมเมนต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มบอมจากปกติที่มีข้อความ100 กว่าเท่านั้นในการคอมเมนต์แต่ละครั้งแต่เมื่อเกิดข่าวฉาวครั้งนี้ยอดในการคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอพุ่งสูงขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักพันและยังมีคนเอาเรื่องฉาวครั้งนี้ไปเปรียบเทียบกับกรณีฉาวของโตโน่ภาคินโดยเปรียบเทียบว่าหนุ่มบอมนั้นไม่ให้เกียรติผู้หญิงที่คบด้วยไม่มีความแมนเอาซะเลยในขณะที่โตโน่นั้นยืดอกป่าวประกาศให้โลกรู้ว่ารักแฟนสาวตัวเองแค่ไหนแบบไม่กลัวกระแสตัวเองตกในขณะที่หลายคนยังสงสัยว่าเหตุใดหนุ่มบอมถึงเลือกที่จะปกปิดความรักครั้งนี้และหลายคนยังวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ว่าหรือเป็นเพราะความเจ้าชู้ไม่รู้จักพอของหนุ่มบอมหรือเปล่าที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดจบลงแบบนี้เพราะก็มีแหล่งข่าวแจ้งว่าดีกรีความเจ้าชู้ของหนุ่มบอมนั้นเรียกว่าขั้นเทพ เรื่องราวความรักลับๆแฟนฉันรักหลอกๆบอกใครไม่ได้ของหนุ่มบอมกับสาวโฟกัสครั้งนี้จะจบลงอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆอนาคตของหนุ่มบอมในเส้นทางของวงการนี้อาจจะไม่สวยหรูเหมือนเดิมแน่นอนเพราะตอนนี้กลุ่มคนในโลกไซเบอร์เตรียมสร้างเพจแอนตี้หนุ่มบอมไว้รอแล้วล่ะค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นอาทิตย์ของเขาจริงๆมีแต่ข่าวเขาทั้งนั้นเลย
นะฮะก็รวบรวมมาให้นะสำหรับใครหลายๆคนที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงตอนนี้
ค่ะ เอาละค่ะมาวันนี้แน่นอนเลยอิ่มหนำสำราญกับข่าวบันเทิงที่เราจัดให้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันใหม่กับเราสองคนบุโกะและก็ซันเดย์เนาะ
อิ่มหนำสำราญ ใช่ นะครับเพราะยังมีอีกหลายประเด็นที่เราต้องไปทำการบ้าน
ถูกต้องนะคะ
สัปดาห์หน้ามาเจอกันวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ